Welcome to the age of technology.
เซ็นเซอร์แบบสัมผัสเพื่อเปิดปิดและหรี่ไฟ ควบคุมได้ไกลถึง 10 เมตร สามารถเปิดไฟได้พร้อมกันถึง 100 เมตร ไฟจะค่อยๆเปิดและปิด สามารถหรี่ไฟได้ต่ำสุดถึง 5% COB LED Strip Light ไฟไร้เม็ด ตัดต่อไร้กังวล เพราะมีเม็ดไฟมากถึง 320 เม็ดต่อเมตร รางไฟอลูมิเนียมครอบชั้นไม้ รางพร้อมไฟในตัว เพิ่มเสน่ห์ให้ชั้นวางไปอีกขั้น ติดตั้งง่าย เพียงแค่ประกบชั้นไม้ที่มีความหนา 18 มิลลิเมตร รางไฟอลูมิเนียมรับชั้นกระจก เมื่อติดตั้ง ไฟจะลอดออกมาจากขอบของกระจก สร้างมิติให้กับตู้โชว์ เพิ่มความโดดเด่นให้คอลเลกชันของคุณ ราวแขวนเสื้อมีไฟและหูรับพร้อมบอดี้เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ที่หูรับจะตรวจจับอุณหภูมิเพื่อเปิดปิดไฟอัตโนมัติ วัสดุอลูมิเนียม ทนทาน สีไม่ลอก มีไฟส่องเสื้อผ้าในตู้ สร้างความโดดเด่นให้เดรสตัวโปรด FurnitureLighting Brighten Your Design.